วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเจ้าตัว Jaecoo หก นะครับ คันนี้เลยที่จอดอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งคันนี้บอกเลยนะครับ เป็นรถไฟฟ้าทรง boxy นะครับ ขับ สี่ นะครับ ซึ่งให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยแปด นะครับ แรงม้าแล้วก็ให้แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะ ซึ่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วินาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ แล้วก็การชาร์จไฟเนี่ยเข้าไฟบ้านนะครับ อยู่ที่ หกจุดหก แล้วก็ ดี ซี นะครับ หรือว่า fast charge อยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับ มาดูบริเวณด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้า มาพร้อมกับระบบไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับ เต็มระบบ เวลาเรา on ไฟก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ไฟ daylight จะติดเป็นรูปตัว I ส่วนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัติ และมาพร้อมกับกันชนด้านหน้าสีดำด้านนะครับ ที่เพิ่มลุคออฟโรดเข้าไปนะฮะทำให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้น มีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับ พามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อและล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ในรุ่นขับ สี่ แต่ถ้าพี่ๆดูเป็นรุ่นขับ สอง เนี่ย จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ และบริเวณด้านข้างนะครับ ที่กระจกมองข้างก็จะมีตัวเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนให้ด้วยนะครับ ที่หูกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีระบบการ์ด เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยนะครับ ใช้แทนรีโมทได้เลยนะ อ่า ถัดมาที่กลอนประตูนะครับ กลอนประตูก็จะเป็นแบบซ่อน เวลาเราล็อกรถ ประตูก็จะพับเก็บแบบนี้นะครับ เมื่อปลดล็อกรถก็จะกางออกมานะครับ ถัดมานะครับ ด้านหลังก็จะเจอซุ้มล้อนะครับ ขนาดใหญ่และล้อ กันชนท้ายนะครับ เป็นแบบสีดำด้านนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดให้ด้วย ประตูหลังนะฮะ คันนี้จะเป็นประตูหลังแบบไฟฟ้านะครับ เวลาปลดล็อกเนี่ย กดตรงนี้นะครับ ในการเปิดประตูท้าย เดี๋ยวส่วนปิดเนี่ย ตัวนี้เป็นแบบแมนนวลนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะ แต่ว่าเวลาปิดเนี่ย จะเป็นแบบ soft close นะครับ นี่ฮะ ก็จะปิดแล้ว ด้านหลังมีกล่องนะครับ เป็นกล่องอเนกประสงค์นะ เวลาเราเปิดเนี่ย ก็จะเปิดได้แบบนี้เลย เอาไว้เก็บของที่มีกลิ่นนะครับ ใครที่ซื้อรถคันนี้เอาไว้เดินทางนะครับ จ่ายกับข้าวนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้ กลิ่นก็จะไม่เข้ารถ ส่วนไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ ว่าไฟท้ายขึ้นแบบไหน นี่นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะขึ้นแบบนี้ เวลารถวิ่งกลางคืนนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับ เป็นรูปตัว ไอ ขึ้นมานะ ด้านข้างนะครับ ส่วนหลังคานะครับก็จะเป็น panoramic sunroof แบบนี้เลยนะครับ บานใหญ่จนไปถึงผู้โดยสารตอนหลังเลยนะครับ สามารถสั่งเปิดกระจกได้ผ่านรีโมทนะครับ ทั้งสี่บาน นี่นะครับซันรูฟ สามารถเปิดสั่งเปิดได้จากรีโมทเลยนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาสีดำทั้งคันเลย หรือตัวที่รีวิวอยู่ตอนนี้จะเป็นสีเขียวกับสีดำนะครับ ในรุ่นขับสี่เราก็จะได้ชุดลำโพงที่เป็นของ Infinity สิบสอง ตัวนะครับ สวิตช์เปิดประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดกระจกนะครับ สี่บานก็จะเป็นขึ้นสุดลงสุดทั้งสี่บานเลย และที่สำคัญสำหรับตัวหกนะครับก็คือ สวิตช์ฉุกเฉินในการออกรถนะครับ ก็จะเป็นสลิงแบบนี้นะ ก็คือเราสามารถกระตุกเพื่อเปิดรถได้เลยนะครับ เปิดประตูรถ ให้ดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในก็จะตกแต่งเป็นสีดำตัดสีเขียว แล้วก็เดินด้ายด้วยสีส้ม ส่วนพวกตามขอบช่องแอร์พวกนี้ก็จะเป็นสี rose gold นะครับ ดูภายในก่อน พวงมาลัยนะครับ ก็จะเรียบๆแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะใช้ในการเพิ่มลดแอร์นะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ย ก็จะใช้ในเรื่องของการเพิ่มลดเสียงนะครับสำหรับเจ้า เจ หก คันนี้เกียร์จะอยู่ที่ด้านขวามือนะครับ ถ้าใครที่ขับรถญี่ปุ่นอยู่อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง เพราะว่าตรงนี้จะกลายเป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมาอยู่ทางด้านนี้ แทนนะครับ คือด้านซ้ายและที่ระบบปัดน้ำฝนก็จะอยู่ทางฝั่งนี้ทั้งหมด คอนโซลตรงกลางขนาดใหญ่นะครับ สามารถ วางที่ชาร์จมือถือได้เป็นมือถือที่ชาร์จไร้สายนะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ที่เปิด เพื่อเก็บของนะครับ แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศให้ด้วยนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ที่เอาไว้สั่งการหรือตั้งค่าตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ เช่นยกตัวอย่างเราสามารถตั้งในเรื่องของตัว โหมดอัจฉริยะได้ก็คือตัวนี้มันจะมีโหมดให้เรานะครับ พวกโหมดงีบหลับหรือโหมดสัตว์เลี้ยงนะ ใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับ ต้องการให้ น้องหมาน้องแมวอยู่ในรถเนี่ย ก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้นะครับ หรือการตั้งค่าอื่นๆ เช่น การตั้งค่าแอร์นะครับ ตัวนี้มีในเรื่องของระบบแอร์ออโต้ระบบแอร์แยกซ้ายขวาอิสระ และตัวของเบาะนั่งนะครับ มีระบบระบายอากาศที่เบาะถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือคู่หน้าคู่หลัง แถมยังมีตัวนวดนะครับ นวดไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มให้ด้วย สอง คู่หน้าในรุ่นขับสี่ ช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับตรงนี้ครับ เป็นที่ชาร์จ สอง จุดด้วยกันนะครับ ด้านหน้า ส่วนหน้าจอตรงกลางนะครับ ก็จะบอกสถานะตัวรถ ตำแหน่งเกียร์นะครับ ความเร็ว สัญลักษณ์เบรกมือหรือว่าสัญลักษณ์การเปิดปิดประตูต่างๆนะครับ ที่บริเวณด้านหลังนะครับ ด้านหลังแผงข้างประตูก็จะเป็นสีเขียวตัดสีดำแบบนี้ ภายในตอนหลังนะครับ ตัวของที่พักแขนเราสามารถเอาลงมาได้นะครับ แล้วก็จะสามารถพับเบาะได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ แบบที่หนึ่งคือพับแล้วตัวเบาะนะครับ จะเป็นเนินขึ้นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราอยากจะพับเรียบลงไปเลยเนี่ย เราสามารถยกของตัว ตัวเบาะตรงนี้นะครับ แล้วก็นี้ขึ้นมาและพับเบาะลงไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้เบาะราบแบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะ นี่นะครับ ก็จะได้พื้นที่ เอาไว้สำหรับนอนในรถก็ได้นะครับ เรียบแบบนี้เลยนะฮะ ก็สามารถทำเป็นที่นอนได้เลยนะ ใครที่ดูรถเอาไว้ออกแคมป์นะครับ หรือว่าต้องการนอนในรถเนี่ย สามารถพับราบลงไปแบบนี้ได้เลยนะ นั่งแบบนี้ได้เลยนะครับพี่ คือหัวอาจจะชนเพดานหน่อยนะ แต่เราสามารถนอนหรือว่านั่งได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เป็นจุดเด่นของเจ้า J หก นะครับ